ถ้าถามว่ารุ่นไหนหายากสุดของรถตู้ฮุนไดการต้องบอกเลยว่านี่เลยค่ะ รุ่นนี้เลย คือ Grand Starex Premium นั่นเอง มีในตลาดน้อยมากและข้อดีคืออะไรมาดูกันเลย และโฉมนี้นะคะจะเป็นโฉมสุดท้ายของจริงหายากมากนะคะ จะเป็นหน้า diamond นะคะ มีกล้องรอบคันแล้วก็ตัวแม็กไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ แม็กสวยมากและยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลย มีระบบกล้องรอบคันแล้วนะลูกค้า บอกเลยว่าโฉมนี้รุ่นนี้นะคะ จะเป็น เจ็ด ที่นั่งแท้ป้ายทะเบียนดำนะ นี่เลยค่ะ ภายในสวยมากนะคะ หัวหมอนมิกกี้เมาส์แล้วก็นะคะ จะนะคะจะได้ในส่วนของหน้าจอที่มี อา Navigator หรือระบบนำทางนะคะ แสดงกล้องรอบคันนี่เดี๋ยวการกดให้ดู แสดงกล้องรอบคันด้วยนะคะ แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้เลยนะคะ และคันนี้จะมีระบบอุ่นร้อนเย็นนะคะเฮ้ยระบบนี้ไม่ได้นะ ไม่พูดไม่ได้เพราะเป็นตัว minor change โฉมสุดท้ายของจริง นั่นก็คือ wireless charger นั่นเองนะคะ ต้องมีนะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุด และคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้น และพวงมาลัย multifunction ต้องมีนะลูกค้า cruise control อ่าถ้าไม่มี cruise control ไม่ได้นะ แล้วบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นรุ่น Grand Starex เขาจะใช้ลายไม้ในการเล่นทั้งหมดนะโหสวยเนอะโอ้ Grand Starex สวยมากและหายากสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึงสองข้าง ต้องบอกลูกค้าก่อนนะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะ ที่เป็นเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้า แต่ข้อดีก็คือ ไม่มีคอนโซลกลางนะลูกค้า เพราะเราจะได้นั่งได้สบายนะคะ ไม่มีคอนโซลกั้น อันนี้คือข้อดีของรุ่นพรีเมียม เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่า เฮ้ยคุณการไม่เคยเจอรุ่นนี้นะ เพราะว่ามันหายากในตลาดนั่นเอง ป้ายแดง สองจุดสี่ ล้านนะ วันนี้การบอกเลยว่าราคาดีมาก นี่ป้ายทะเบียนดำนะนะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งแท้ๆเลยนะคะ สวยมาก และเป็นเบาะหัวหมอนมิกกี้เมาส์ทุกที่นั่งนะคะสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะ การบอกเลยว่าต้องรีบต้องไว และคันนี้ได้สีดำด้วยปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะคะ Grand Starex Premium นั่นเอง สวยทุกตรงอะ่ะ ประตูไฟฟ้าก็มีกล้องรอบคันก็มา และตัวแม็กก็สวย คือการต้องบอกก่อนว่า Grand Starex เขาจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนั่นเองนะคะ วันนี้ใครอยากได้การบอกเลยว่าราคาดีแน่นอน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นกันเลย ลดจากป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันไปเลย และซื้อสดไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์จัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครอยากได้รีบทักมาเลย